อ๋อ จะเปลี่ยนยางเส้นใหม่ใส่คันนี้กันเลยนะครับ นี่ยาง ไอ อาร์ ซี สวยๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยสิบทับเก้าสิบขอบสิบสองนะครับ ยางเรเดียน อ่านะครับเมื่อเราถอดยางออกมาจากตัวรถแล้วนะครับ ถอดยางออกมาแล้วนะครับก็ปล่อยลม แล้วก็ ถอดยางเส้นเก่าแล้วก็เอาเส้นใหม่ มาใส่เข้าไปนะครับ การงัดยางออกนะครับก็ จะงัดออกมาแบบนิ่มนวลนะครับไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ ให้แบบนิ่มที่สุดเท่าที่จะนิ่มนวลได้นะครับไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับเนี่ย มันก็จะออกมาง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเราไม่รู้วิธีงัดนะครับ มันจะออกแรงเยอะแล้วก็ขอบยางก็จะเสียหายนะครับ แค่นี้ก็ออกแล้ว ถ้าเรางัดออกแบบเพียวๆมันจะฝืดมากนะครับเนี่ยเราก็ต้องหาอะไรช่วยนะครับมันจะออกปรื๊ดนะครับ เข้าใจปรื๊ดไหมนี่ครับกดเบาๆมันก็ออกแล้วครับ เนี่ย พอดีไม่มีคนช่วยถือกล้องนะครับ เนี่ยออกแล้วใช้มือเดียวได้ซ้ำ เนี่ยออกแล้ว กดมือเดียวครับเนี่ยออกแล้วเนี่ยกระดิกกระดิกนิ้ว ดันออก โอ้กระดิกนิ้วไม่ได้ นี่นี่ นั่นหลุดแล้วไม่ต้องกระดิกนิ้วเลย พอดีมันไม่มีคนช่วยถือกล้องนะครับเนี่ยออกแบบง่ายๆเลยนะครับ อ่ะยางเส้นใหม่ก็จัดใส่เข้าไปเลย ยาง ไอ อาร์ ซี นะครับ โอเคเอากระดาษลังยางพันหุ้มออกให้หมดนะครับแล้วก็ประกอบใส่เข้าไปเลย โอเคเรามาประกอบยางเข้ากับ ตัวล้อกันเลยนะครับ นี่เลย เดี๋ยวขอวางกล้องแล้วก็ประกอบครับแป๊บเดียวนะครับ การใส่ยางแต่ละคนจะมีเทคนิคไม่เหมือนกันนะครับ ผมมีเทคนิคนิดหนึ่งเวลาเราใส่นะครับพยายามให้ยาง อย่าขึ้นมาข้างบนนะครับให้มันลงขอบนะครับมันจะ งัดง่ายทันทีนะครับ เดี๋ยวเติมลม เติมลมก็สังเกตยางขึ้นขอบแบบนี้ เนี่ยระเบิดละดังปั๊บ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 นะครับ ยาง ขึ้นขอบดูเส้นนะครับเนี่ย เส้นก็จะขึ้นได้สวยห้าม ห้ามขึ้น แล้วก็ที่อื่นรีบลงนะครับอย่างนั้น ไม่ดีนะครับอันนี้ถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับ ก็วัดปอนด์ดูนะครับ เอาความตึงความแน่นเท่าไหร่ ขับคนเดียวหรือซ้อนสองนะครับก็เอาพอดีนะครับตามใจชอบเลย ความมาตรฐานครับเราก็จะวัดนะครับ สี่สิบ โอเค ถอด มายังไงก็ใส่ไปแบบนั้นนะครับย้อนขั้นตอนการถอดนะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ ใส่ยาง เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ เป็นอันจบเสร็จนะครับเช็คยาง ให้เรียบร้อยเช็คโซ่เช็คเบรกนะครับ เดี๋ยวตอนนี้จะหาอะไร เสียบด้วยนะครับเนี่ยกันน็อตคลายนะครับ ทั้งล้อหน้าล้อหลังเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาถอดโช้ค Kawasaki KSR คันนี้นะครับเอามาเปลี่ยนซีลครับเนี่ยถอดมาแล้ว เปลี่ยนซีล น้ำมันนะครับเนี่ย ล้างใหม่นะครับเดี๋ยวจะถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับเนี่ย แล้วก็แกะออกมาล้างแล้วก็เปลี่ยนซีล อันนี้ไม่รู้จะเปลี่ยนทั้งซีล กันฝุ่นแล้วก็ซีล น้ำมันด้วยสองตัวก็ยิ่งดีนะครับใส่น้ำมันใหม่ไปนะครับ เดี๋ยวถอดล้างก่อน แล้วก็ประกอบเข้า ใหม่นะครับ